ครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็จะมา test นะ สาม ดี เอส นะ สาม ดี เอส ตัวนี้แปลงแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็แปลงแล้วปุ๊บ ปุ๊บ เปิดให้ดู คือสองเครื่องเนี่ยผมแปลงแล้ว ส่วนเครื่องเนี่ยก็คือเครื่องที่มันยังไม่ได้แปลงนะ ตัวนี้ไม่ได้แปลงแต่เปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง สอง ดี เอส สอง ดี เอส ตัวนี้เปิดเครื่องตรงนี้ นี่คือ New ที ดี เอส อันนี้คือ ที ดี เอส ธรรมดานะ ทู ดี เอส เนี่ย คือ เกมเดียวกันนะ อันนี้ Mario Kart เนี่ย Mario Kart อันนี้ก็คือ Mario Kart เจ พี นะ เนี่ย ถ้าผมเอามาใส่ในตัวนี้เนาะ ปกติผมจะเล่นเครื่องนี้ ปึ๊บ นี่ Japan นะ ปึ๊บ มันก็จะเด้งมาเป็น เป็นไอตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน Japan นะ มันอ่านตลับได้เห็นปะ ปึ๊บ อ่า อันนี้คือ Japan เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้คือ ยู เอส เนี่ยเดี๋ยวถอด ยู เอส ออกมาปึ๊บ ถ้าเครื่องแปลงแล้วเนี่ย มันสามารถใส่ ตลับเป็น ยู เอส เนี่ย ใส่ตลับเข้าไป ก็อ่านได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเครื่องแปลงแล้วมันจะอ่านตลับได้ทุกโซนแค่นั้นเอง ฮะ ตลับจะอ่านได้ทุกโซนนะ ขออนุญาตปิดตัวนี้ปึ๊บ แต่ถ้าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็คือเวลามันใส่เข้าไปใช่ไหม เมื่อกี้ผมใส่ ยู เอส ไว้ อันนี้เป็น ยู เอส ที่ใส่ไว้ก่อนเบื้องต้นนะ พอมาใส่ Japan เนี่ยใส่ไม่ขึ้นนะ คอยดู ไม่ขึ้น เห็นปะ มันจะไม่ขึ้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่ไม่ขึ้น แต่ถ้าเครื่องแปลงแล้วมันจะใส่ขึ้นนะ เดี๋ยวอันนี้ผมใส่ ยู เอส เข้าไป เนี่ยคือจะขึ้นนะ ขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง sleep sleep เวลากด sleep กด sleep ข้างล่างนะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็คือเครื่องที่ของผมที่ได้มา มีฝุ่นนิดนึงนะ นี่สภาพค่อนข้างสวยนะ ผมว่าถือว่าสวยเลยแหละ ปรับเสียงข้างล่าง เนี่ย ถือว่าสวยเลยนะ เดสผมต้นตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดผมได้มาประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันสามร้อย ถือว่าสวยนะ เจ้าของเก่าดูแลดีอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ไงนี่สองดูอิทนะ สองเดสของผมนะ สวยอยู่นะครับ เอามาลองเทสสักนิดนึง อืม ก็จะประมาณนี้ครับ